ถ่ายยังวะโอเคถ่ายแล้ว <coughs> กูถ่ายแล้ว
<laughs> ทุกคนทำอะไรอะอะไรอะสตาร์ทไปไปสตาร์ทไปแล้วไม่เล่นในเกม bug นะครับทุกคนไม่ต้องมาเล่นเกมนี้นะครับมัน bug นะ
อ๋อมี block barrier อยู่ไหมมึงออก
นะเกมมัน bug นะฮะอย่าไปเล่นนะเกมนี้มัน bug นะฮะ
มันมี block barrier ให้มึงเปิด
แล้วกูทำอะไรได้บ้างในชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวนะ
กูควรทำอะไร
มมึงจำ map ที่แล้วได้ไหม
คืออะไร
ที่มันมีประตูอะ
นี่ประตูนี่ไงประตู
โอ้นึกว่ามึงจะไม่เห็น หาปุ่มดิ หาปุ่มอะ
ปุ่มปุ่มปุ่มอะไร
คำใบ้ครับหาปุ่ม
เนี่ย อ๋อปุ่ม
ไม่ต้องกด shift ถ้ากด shift มึงจะกดปุ่มได้ที่ไหนแล้ว
ก็ได้โปรกูแฮก
กดซับ กดอะไรวะ
ควรทำอะไรอะคี
เครดิต เครดิต เครดิต
เครดิตก็ได้อะ นี่นะฮะก็
อ่านอ่านทีละป้าย player one player one อีกป้ายหนึ่ง
แฮกแฮกเกอร์มันวิ่งมาแบบเดียวอยู่
ป้าย เอ็ก
นี่ นี่อะไรอ่ะผู้สร้างแบบไม่เครดิตอะไรอ่ะ อ๋อช่างแม่งเฮียอ่านไม่ออก ไปสร้างมาอ่าซี
อ๋อ ช่องกูเองอะ
ช่างแม่งเฮีย
ช่องช่องรวมอะช่องรวมที่มันเป็นเกมอะ
อะไรผู้สร้าง
อ่ะก็ก็ช่องนี้แหละ <laughs> ก็ก็ก็ช่องคนถ่ายเนี่ยแหละ
ครับครับเฮีย ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไร
เฮ้ยมึงมึงไม่กด return เหรอเมื่อกี้ ไม่ลองกด return เหรอ
อ้าวทำไมกูหยุดวิ่งวะ return อะไรวะ
เมื่อกี้มีปุ่มมีปุ่ม return อะ
มันคือปุ่มเชี่ยอะไรวะ
return มึงแปลออกไหมเนี่ยไอ้เหี้ยขณะ
ไม่อะไร อ้าวอ๋ออ้าวกู
<laughs> เข้าใจยังว่าปุ่ม return คือปุ่มอะไรเดี๋ยวแล้วมึงจะวนเก้าอี้ทำไมวะ
อยากเล่นเก้าอี้ดนตรี
กูบอกแล้วว่าอยู่อยู่ในในช่องเนี้ยผมกับต้า ถ้าถ้าใครรู้นะว่าว่าว่าเล่นว่าเล่น map อะไรอะไรด้วยกันมา บอกเลยมีแต่ความกาว
กูเคย spawn point ยังวะ
spawn point spawn point spawn point
อ้าวเหรอ spawn point กูคิดถึง spawn block อะไรเงี้ย
เอ้ยกระโดดรั้วเดี๋ยวว่ามึงอะถนัด มึงถนัดกระดะมึงถนัดกับการโดดรั้วเว้ย
ไม่ถนัดอะไรเลยอ่ะกูไม่ถนัดเลยเลยถนัดดูไอ้นี่อย่างเดียว
ไม่โดดรั้วกับกับปีนบันไดอะมึงโปรเก่งอยู่แล้ว
อะไรอ่ะเออ
กดปุ่มให้ดูกับปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่มจะเป็นปุ่ม spawn point กับปุ่มหนึ่งเป็นเป็นปุ่มไอ้นี่ เป็นปุ่มตาย
กูเห็นปุ่มแล้วกูหลับ ไม่ใช่
ไอ้นี่แป๊บนึง อันนี้ถ้าใครเรียนมาก็จะรู้นะว่าเป็นเลขโรมันหรือเลขอะไร
เลขหน้าหีหนมเปี๊ยะ
เลขโรมันนะ
เลขหน้าหีหนมเปี๊ยะ ไปไปไปหนึ่งหนึ่งแม่งไปเลย
เอาหนึ่งไม่เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่มีอะไร
เอ้า
แตก
กูไม่ได้ทำ command ไว้เหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เลขหนึ่งอ๋อ มันมีปุ่ม มีปุ่มที่เป็นตายกับปุ่มที่ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกันลืม อะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคำใบ้
อะไร
มึงจ่อหน้ามาขึ้นอ่ะ มึงเห็น มึงเห็นปุ่มแถวไหนเป็นปุ่มเป็นแถวแรก
เนี่ยเอา
เหมือนเหมือนมึงบินขึ้นไปเว้ย
งั้นไง
แถวนี้เว้ย ที่มึงหน้าจอแรกมึงคือแถวนี้เว้ย
อ๋อเหรอ
เออ
กูชอบเลขสิบอ่ะ
เหี้ย กูบอกอยู่ว่าตอนที่มึงขึ้นมาปุ่มไหนอะหน้าจอมึงอยู่มึงอยู่ตรงปุ่มไหนเป็นปุ่มแรกอะ
เอามุมนี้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 
ปุ่มนั้น ไม่ใช่ปุ่มแถวแถวไหนอะเออไอ้เหี้ยมึงสามสี่รอบมึง
เออเอ้าบั๊กนะครับเกมบั๊กเกมบั๊กออกออกออกไม่ได้เรื่อง
เกมไม่ได้บั๊กหรอกมึงโดดมึงเดินขึ้นมึงเดินอย่างเดียวเลย
เกมบั๊กเกมบั๊กเกมบั๊ก เอ้าเกมบั๊กดูไม่ได้เรื่องเลย
skip กันอีกที skip ตอนที่คุณตาผ่านแล้ว
บล็อกเดียวบล็อกสุดท้ายไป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 เย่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 ถึงแล้วเว้ยไอ้กลุ่มเฮียอะไรนะ
เออถ้ามึงตกลงมานะ เออมันมันไม่ตายมันไม่ตาย
ใช่เหรอ
เป็นสายลุงอ่ะมึงคิดว่าเป็น map อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่สนไม่รู้เหมือนกันแต่เอากูลืมดูบล็อกอ่ะ
โอเคขอบคุณ
<laughs> กูลืมดูบล็อก
กูบอกว่าไม่ตาย
อ๋อเหรอ sorry
นี่
ไม่ตายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไอ้เหี้ย
<laughs> ช่องว่างพอดีเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวนะช่องมึงเป็นช่องสีฟ้าใช่ไหม
ดีไป จู้อ่าเนี่ยช่องสีฟ้านะไม่รู้จำไม่ได้
ช่องมึงเป็นช่องสีฟ้ากับน้ำเงิน เป็นไงล่ะมึงตายมึงตายตรงช่องสีฟ้ากับน้ำเงินเลย
โอ้โหมันแบบจอมันก็หุ่นมันก็ห่างเอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมทำไมกูดูในจอโทรศัพท์เหมือนมึงโปรวะ
กูรู้สึกว่า เออกูแฮกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหมือนมึงกระโดดเว้ยเว้ยเฮีย
กูรู้สึกว่าจอมันห่างตัวเกินเนี่ย เนี่ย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 
มันเป็นมันเป็นวิ่งไงกูให้วิ่งประมาณสิบเลยมั้งอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยวิ่งแปดเอ้ย วิ่งเท่าไหร่วะวิ่ง
รู้สึก รู้สึกไม่คุ้นชินอะไร
วิ่งสิบกระโดดสาม
โอ้โอ้แม่งแฮกนะครับทุกคนไม่มีแฮกอยู่ในเกมนะไม่ที่
โอเค spawn point นี่ map สุดท้ายยังเออ map
ไม่รู้
อันสุดท้ายแล้วแล้วก็แล้วก็จะมี spawn point ให้มึง นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องเล่นแบบนี้กูเลยดักมึงไว้ก่อน
เฮือ เฮือ
มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าวิ่งกลับไปที่เดิมนะอ๋อกูวาง barrier ไว้มึงไม่ต้องห่วงกูรู้ว่าคนอย่างมึงต้องเล่น
เอือเบื่อว่ะแม่ง
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
หาชิบหายเลย <laughs> หยอกหยอกหยอก
เป็นเพื่อนกันมาก็ ไม่ตาย spawn point
เอาเหรอ
อย่าลืมนะอันนั้นคือ slime block นะ
เอ้ย ลืม
เดี๋ยว
ไม่ถึงกูลืมไปเนี่ย
มึงลืมกดกระโดด
<laughs> ตืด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 
เป็นเพื่อนกันผมพวกผมก็รู้อย่างเงี้ยแหละ
กูหลุดได้ไง
ลืมลืมกดกระโดดแล้วก็เผลอปล่อย shift แต่มันแต่มันก็คงไม่ได้เผลอปล่อย shift หรอกมันลื่นเอ้าไม่ได้ตกลาวาตาย
<laughs> ตายตกลงไปนะ
ตกตกลงไปตาย
แม่งลื่นเนี่ยลื่นจังวะแฮกเกอร์นะฮะ
ถามว่าด่านบันไดผมกับคุณต้าใครใครใครเล่นเก่งกว่ากัน
ชื่อ
คุณต้าเล่นเล่นด่านบันไดเก่งกว่าเก่งกว่าผมเอ้ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เหรอ
กูสร้างมาดักมึงเอาไว้อะ
เหรอจริงเหรอ
อืมเพราะมึงอะต้องไปตรงนู้น
กด
เห็นไหมเชื่อกูยัง
แฮกเกอร์ แม่งเอ้ยเบื่อแฮกว่ะใครเล่นแฮกนะมึงฟ้องตำรวจแม่งเลย
มึงหรือเปล่า มึงตั้งแต่ตั้งแต่แมป
ใครใครเล่นคิวเอ้าลืมไปมันต้องหันจอด้วย
ตอนนั้นผมผมไม่ได้ถ่ายเอาไว้เพราะตอนนั้นผมผมมาเล่นกันเล่นๆเฉยๆเป็นเป็นทั้งหมดเป็นทั้งหมดสิบ map
อ่ะเอ้ากด spacebar ไม่ติดแม่งเอ้ยคือพิมพ์ประวันไม่ติดเอา
ผมสร้างอย่างนานเลยคือสิบ map ไม่ใช้ WorldEdit แล้วแล้วแม่งและและผมลืมไปว่าไอ้ด่านเนี้ยมันติดหัว
เฮ้ยมันทำไมมัน skip ไม่ติดวะ
มันติดหัวแล้วมันสามารถ bug ได้ผมก็ไม่คิดว่าคุณต้าจะ bug แล้วผมก็มาลืมเอ๊ะไอ้เหี้ยนี่มันชอบ bug นี่หว่าแล้วสุดท้ายแม่งก็ bug จริง
ของจริงวะล่ะเอ้า
ๆและ bug ด่านไหนไม่ด่านแม่ง bug ด่านบันไดผมเลยสร้างด่านบันไดโดยที่ไม่ติดกำแพงเพราะผมรู้ว่าแม่งจะ hack ผมเลยเอาเป็นแบบนี้
ปึ๊บ พอแล้วไอ้เหี้ยเล่นดีๆแล้วตึงๆแล้วแบบตึงๆแบบทีเดียวผ่านเลยแม่งเลย
มันก็เหมือนกับ Free Fire อะครับ ตอนถ่ายอะแม่ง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 เล่นแบบกระจอกมาก
เย้ เอา
ผมผ่านให้ไหมผมผ่านให้ไหม
ไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีอะไร
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
อ่า
กูขี้เกียจแล้วแบบ
กูให้กูให้
แม่งเบื่อไอ้เหี้ย
ผมสงสารคุณตาเพราะคุณตาเขาเมาด้วย
เอาเอาลืมไปอ่ะ เบื่อแม่งเชี่ยมันกูขี้เกียจเล่นอะไร
เฮ้ยมึงอย่าทุบบล็อกนะเว้ย
เออมันไม่โดนบล็อกหรอกมันตึงอยู่แล้ว
เผลอๆไม่โดนบล็อกไอ้เหี้ยใช้ใช้เว edit หายหายหมดทั้ง map จบเลย
แม่งเบื่อโอ้
เฮ้ยมันมีปุ่มอยู่นะหรือเปล่าอ่ะกูวางปุ่มไว้ปะลองดูดิ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะนะมันจะไม่มีปุ่มได้ไงวะเหี้ย
มึงลองเอ้ยมึงลองหมุนหมุนไปแล้วอ๋อกูเห็นอันนี้คือกูลืมอัดกูลืมวางบล็อกหรือเปล่าอ๋อมันเป็นข้างนอก
ข้างนอกเฉย
<laughs> หาปุ่มดิ
อ่าหาปุ่มเลยวะ หาปุ่มแล้วกูวิ่งเรางง
มีปุ่มวางอยู่ปุ่มเดียวปุ่มโง่ๆวางวางอยู่ปุ่มเดียวเนี่ย
ข้างหน้า
ไม่ตายสักอันอ่ะ
อ้าวแฮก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 นะงูแฮกแฮกได้ wallhack มาแล้วทุกคนก็จะลืมไปใช้กันนะฮะเนี่ยผมจะเขียน
อืม
wallhack
ถ้าใครอยากได้แบบนี้บอกนะครับ
wallhack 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 เนี่ย
ใครอยากได้แบบนี้บอกนะครับ
เนี่ย wallhack นะลองไปใช้ดู
บอกได้นะครับ
wallhack
ใครอยากได้แบบนี้ไปลองเล่นก็บอกได้นะ
ไปแฮก
เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง รวมถึง map dropper ด้วย
เอาลืม
มึง มึงควรกดปุ่มนี้เว้ย เอา <laughs> spawn point นั่นแหละ